บุญว่าจังหวัดสกลนครนะครับ อำเภออะไรนะวันนี้
อำเภอพังโคนครับ
ครับผมโอเค
อำเภอพังโคนบ้านไฮยอง
บ้านไฮยองนะครับผม ดูสิครับไม่เคยเห็นและเป็นครั้งแรกครับนี่
แล้วให้มันแพ้แล้วก็แม่ผู้
อันนี้ เอฟ ซี แม่บัวน้องจ๊อบนะครับ
ไกลตัวก็โห ตัวตัวตัวที่เอาจัง
หน้าไปไหนอ่ะหน้าไปไหนอ่ะหน้าไปไหนอ่ะ
ดูหน้าเมื่อยเลยนะ
ไอ้บุญดันอยู่ไกล โอ้ มาแล้วไก่แถวปลาดำ
มาแล้วไก่แถวปลาดำ
บุญ
ไปด้วย
แปลกตา
อันนี้มากับวันหน้านะครับ
แล้วเขาตามพวกเขาลาม โตโตโตที่เอาคงไม่กล้ามาหูกินสาวย้อนย้อน ผู้ป่าลงทุ่งนางไม้
มานี่อ่านี่ เอฟ ซี นะครับผม
ใช่
ครับ ครับขอบคุณครับ
น้ำมือขวา
ได้ครับขอบคุณครับ
เอฟ ซี ตลอด
ครับผมอยู่บ้านไหนครับ
สามเห
ต้นพึ่ง
ตรงเทิง
ตำบลต้น
โอ้
โอเคครับ
มาระวังหมูนะครับระวังบาดเด้อ
มาฮอนี่ละไปแล้วทีกันพัน
ตายไปปี
งานบุญวาดนะครับผม
นะครับผมอากาศ บรรยากาศดีมาก
ทิ้งบ้านก็ได้บ้านนิ่มนานโอ้โหโอ้โห
ป้าสิให้ละป้ายา
เวลาผีโขนเขาก่อนพระเวท นะครับเขาก็จะมีการไปแห่
ยาอยู่สา
รอบๆอำเภอ
ลุงยาติตา
เข้าไปนาละ
เด็ดเด็ด
ไรว่า
เฮ้ย
จังหวัดสกลนครนะครับ
โอ้โหเอาโย
เรื่องมาเมาละฟัดสองดา
เอาเต้นไปน้ำเมื่อสายแล้วเต้นไปเลย
กอง
หยอกไปเลยหยอกไปเลยพี่คนของเรา
เลี้ยงกองค่อยสินในเลี้ยง
ดูสิครับอันนี้
ไม่ดอนเราไม่ถูก
ก็จะมีการร้องโอ้โห
ยำไม่ไปถูกเขาแก้ว
ลำแล้วประตูเขาแก้ว
เลี้ยงแล้วให้
เลี้ยงแล้วให้มันแพ้แล้วก็แม่ผู้นา
เราก็เปิดซุ้มเพียงไปตาน เราก็จะซุ้มเพียงไปเผา เราก็จะเพียงเผา
เราเรา โอ้โห
ว่าสุขสูว่าสุขุ
มาทุกคนถูกมาพี่คุณ
สุขุเราไม่ปากว่า
มาทุกคนละนิมนต์ปากา
ว่าว่าพาพาว่ามัน
ไอ้บาบาละพาพาหัวมัน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้แล้วนะโม
นกพุทโธนะโมเป็นเขาเราเต้น
ยังกราบพระมณี
นี่เราทำกาพระมณี
พระมณีละนางหัวเป็นเจ้า
พระนี้นั่งหัวเป็นเจ้าเฮ้ย
เจ้าไปนาแห่ง
เฮ้ย
ง
อ่านบันทึก
ให้จินดาละตั้งนั้นแม่ออก
ตลกตลกให้เอฟ ซีดูซิ
เด็กจินดาและนั้นแม่ออก
ไม่ได้ไลฟ์สดเหรอ
พระชนบอกอาญาได้มูห
ปล่อยคลิปครับ
ฮะ
ปูล่อยคลิป
บอกยาได้โมโห
ถ่ายคลิปเยอะๆไปปล่อยเลยครับ
โตโต
เอาเหรอ
ครับ
ละคือเอาตั้งใจ
โตโตโตที่เอากันได้
อยู่ไกลละบุญนั้นอยู่ไกล
ป่าอยู่ใกล้บุญนั้นอยู่ไกล
ใจ
มาอยู่
ผู้ป่า
บ้านแม่บัวตั้งนานเพิ่งจะเจอครั้งแรกนี่
เพิ่งเจอครั้งแรกใช่ไหมเอาเหรอ
<laughs> ครับ ใช
ละมาห้องใส่หู
่
นี่ครับดีแล้วเรามา
หนึ่งบุญได้รับมาใส่หู
เจอบรรยากาศเยอะๆยิ่ง
ครับ
ตัวละมาห้องบอกเสือ
ทำไลฟ์กรุ๊ปเรายิ่งไปได้กว้างกว้างครับ
ทั้งนี้ตัวละมาบ่
ใช่
แค่ทีมงานไลฟ์
เจอ
ถือไว้ละตามเหตุที่ทาน
กรุ๊ปบ้านเราคุกเข้า
ให้ที่ไว้ตามเหตุที่ฐานนึกน้ำยศ
อันเพิ่นหลายถือ
คุณตัวธิดา
คุณมันดาละนบเอายาขาด
คุณมันดานกเอายาขาด
จะได้ประมาณอาชื่อไว้ในใจ
อะไรประมาทชื่อไว้ในใจ
หน้าคนทานเลยครับที่นี่
โอ้ เอาเดี๋ยวเขาไปได้ลูกวันใจเย็นๆจึงก่อนจึงก่อนจึงก่อน อย่าเพิ่งยางแย่กันยัง
มาใครครับ
เห็นไหมครับ เอฟ ซี
ถอยหน่อยนะเด็กถอยหน่อย
บายบาย
ไปลูกก่อน
ว่าทุกคนละสูว่าสุโคน
มาทุกคนละสุวาวิโค
คนละเรา
อันนี้ดู
เจ้าบ่ทำทำน้ำบ่แล้ว
กระดานเอาดู
เจ็ดแก่แค่ละตั้งตอนนิรพาน
เด็ดน้อย
เจ็ดแก้วตั้งต่อปฏิหาร
อยู่นานๆพญาลายแก่กา
นานพระลานแจกา
ป้าอ้อมหมู่บ้านนั่นนี่
จะดันจะดัน
ตาละตกแต่งการสร้าง
รอก่อนจะดันจะดัน